ครับเราก็เดินมานะครับสักระยะหนึ่งแล้วนะครับหลังจากตรงนู้นนะครับไกลๆ นะ ก็บรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้ นะครับ เราก็จะเดินดูอยู่บริเวณนี้นะครับ วันนี้จะทั่วหรือเปล่านะครับก็คอยติดตามรับชมกันนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบในคลิปนี้นะครับ เราตามมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ FC ทุกท่านนะวันนี้ก็ยังอยู่ที่ทุ่งปราจีนบุรี นะครับเราก็ทำการขุดมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคลิปนะครับที่เราลงไปนะครับก็มีการตอบรับดีนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาถามกันเยอะนะครับแล้วก็มี FC นะครับก็ให้ ความเป็นห่วงเป็นใยกันกับในการที่เรามาจับงูออกให้ชาวนานะครับบางคนก็ นะมีดราม่ามั่งนะครับ มีไม่เห็นด้วยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ท่านจะวิเคราะห์เอานะครับว่า มันมีประโยชน์หรือว่ามันไม่มีประโยชน์ก็แล้วแต่ท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามารับชมอีกเช่นเคยเนี่ย เราเจอแล้วนะ FC วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ เราออกมานะครับ หลังจากที่เรา ทำรถให้FC เสร็จนะครับ นะเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเป็นงูอะไรนะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตัวนี้มีรอยอยู่ในรูนะครับ บางท่านก็ถามกันเข้ามานะครับว่าเอาวิธีสังเกตปากรูนะครับดูยังไง โอ้งูเห่านะครับ FC นะ เป็นงูเห่านะ ตัวจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวมา รับชมไปด้วยกัน นี่นะสีนะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับโอ้มีดอกจันเยอะนะ มีดอกจันเยอะนะครับตัวนี้ เป็นดอกจันวงๆนะครับ มันคล้ายๆนะครับเหมือนจะเป็น งูเห่านะครับพ่นพิษ นะแต่ว่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่ถ้าจริงๆแล้วพ่นพิษเนี่ย มันดอกจันขาวๆนะครับมันจะเป็นจุดนะครับมันจะเป็นจุดเต็มตัวเลย นะเป็นจุดขาวๆขาวๆนะครับ ก็ให้สังเกตกันนะครับมีบางท่านก็ถามมาว่าเป็นพ่นพิษหรือเปล่าทำไมก้ม ไปใกล้จังโอ้โหนะครับ มันมีแบบ ยังไงอะนะ FC เราก็ห่าง นะครับกล้องด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องให้เขาอยู่ใน บริเวณที่เขาไม่ดุนะ ให้มีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอากล้องมานะครับให้ FC ได้รับชมกัน เนี่ยนะครับนะFC สังเกตนะครับข้างหลังเขานะมันจะมีเป็น เป็นรูปขาวๆนะครับดอกจันแบบ เป็น เหมือนจะคล้ายๆตัวเลขก็มีนะครับเนี่ย นี่นะครับFC ชัดไหม นะก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะ นี่นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีดอกจันนะ แต่ว่าไม่ใช่พ่นพิษนะครับพ่นพิษมันจะมี ดอกจันเป็นจุดขาวๆเยอะนะครับเยอะในตามลำตัวนะ ก็ให้ FC สังเกตกันนะครับเดี๋ยวเราก็ จะทำการจับใส่ถุงก่อนนะครับ นะเราขอปักกล้องไว้ก่อนนะ ก็ถ้าไม่ชัดหรือยังไงนะครับก็ขออภัย FC ทุกท่านไปด้วยนะ เรา จับกล้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็อยากให้ FC ได้ มีความรู้ไปด้วยนะครับ บางท่านก็ไม่รู้นะว่า พ่นพิษนะมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจับใส่ ถุงเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะ นี่ครับ เนี่ยมันก็ จะดูแบบนี้นะครับ พยายามนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะ พยายามไม่ให้เขาตื่นนะครับ นะถ้าเขาขึ้นมาก็กระตุกกระตุกแบบนี้นะครับมันก็จะลงไป เหมือนมัน ตอนเนี้ยนะครับที่มันสั่นๆตัวมันสั่นๆนะครับมันก็จะพยายาม เหมือนมันจะสำรอกออกนะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันสำรอกออกก่อน นะไม่รู้ว่ามันกินอะไรเข้าไปนะครับ เราจะพยายามให้มันสำรอกออกก่อน นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายดีนะ ครับตอนนี้ก็เป็นแต้มแรกนะครับก็ตัว นะครับ เดี๋ยวเราทำการ มัดก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับเราก็จะไม่เน้น โชว์นะครับเราไม่ชอบโชว์อยู่แล้ว นะเนี่ยมัน บางท่านก็ถามว่าเอาอยู่ในถุงแล้วมันฉกได้ไหม เวลามันฉกมามันก็ติดถุงนะครับมันติดถุง นะ มันจะฉกตรงๆนะครับ ก็ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะครับก็เป็นแต้มแรกนะ FC นะ ทีแรกเราก็นึกว่าจะไม่มีนะครับอันนี้ เราขุดดูนะเอาเราถึงเจอรอยข้างในนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ FC นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกดติดตามผลงานนะครับของ A Music นะครับหรือว่าคนเอาถ่านนะครับ ภารกิจจับงูออกให้ชาวนาวันนี้ก็1แต้มนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็รับชมผลงานของ A Music นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับสวัสดีครับ